สวัสดีค่ะเพ,เพื่อนเพื่อชาวอาเจลนะคะตอนนี้พี่เปิ้ลยืนอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตนะคะสัตหีบชนบุรีค่ะวันนี้พี่เปิ้ลจะพามาเจอคุณลุงท่านหนึ่งนะคะที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะแล้วรักษาตัวอย่างต่อเนื่องมากว่า4ปีนะคะปรากฏว่านะคะทานยามาตลอดแล้วอาการไม่ได้ดีขึ้นค่ะจนกระทั่งคุณหมอได้มีวินิจฉัยให้ตัดข้อเท้านะคะจนกระทั่งวันหนึ่งคุณลุงนะคะได้มาเจอผลิตภัณฑ์อาเจลของเราแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามไปพบคุณลุงที่บ้านเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะปั้นก็ได้ถึงที่หน้าบ้านของคุณลุงนะคะที่ผลิตภัณฑ์อาเจลของเราสามารถเปลีป่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมหาศาลค่ะตามปั้นมาเลยนะคะค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะค่ะ,คะก็อยากจะให้คุณลุงเ,เล่าเรื่องนะคะเ,เรื่องราวเกี่ยวกับอาการป่วยหรือก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาเจลให้กับเพื่อนๆชาวอาเจลของเราฟังหน่อยนะคะครับผมชื่อนายจิรศักดิ์สุทธิประพานะฮะ,ะปัจจุบันอายุ5.3ปี ย่าง54ไม่กี่เดือนนี่แหละ,ะ,ะก็อาชีพปกติแล้วเมื่อก่อนนี้ผมเป็นช่างซ่อมรถเป็นช่างข้อพ่นสีแล้วคราวนี้พอเริ่มเป็นเบาหวานแล้วเป็นความดันด้วยเนี่ยมันแพ้ทินเนอร์แพ้สีผมก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาเป็นรอพอ,อแล้วก็าลาออกจากรอพอมาก็ทำอะไรไม่ไหวก็ต้องอยู่อย่างนี้ก่อนเริ่มต้นเลยนี่เท้าผมที่เท้าข้างขวาที่นิ้วโป้งนะฮะ จะเป็นรูปัทุขึ้นมานิดนึงแล้วเสร็จแล้วช่วงนั้นผมก็แบบอยู่สองคนตากับหลาน mm. ก็เลยไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ mm. คิดว่ารักษาเอง mm. ก็คงจะหาย mm. ก็ล้างแผลเองอะไรเอง mm. แล้วก็ต้องใส่รองเท้าเซฟต,ตี้ไปทำงานทุกวันแค่นี้มันอบมันอะไรเข้า mm. จู่ๆก็ปัทุปะทุะทข,ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นแบบตุ่มใสๆ mm. เป็นที่ฝ่าเท้าแล้วมันแตก mm. แล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีน้ำเหลืองอะไรไหลมาแล้ว คือทนไม่ไหวแล้วก็เลยต้องไปหาหมอผมทราบดีว่าเป็นเบาหวานแต่ว่าเข้าใจว่าเป็นแผลเล็กๆเนี่ยคิดว่าล้างเองคงจะไม่ความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการนะ่ะ<ช>คิดว่าเราล้างเราอะไรนี่ก็คงจะทุเราได้บ้างแต่ไม่ใช่เลยอตอนแรกตอนแรกตัดนิ้วโป้งนิ้วเดียวตัดนิ้วเดียวเสร็จรู้สึกจะเป็นวันที่ตัดนิ้วผมนี่วันที่ยี่สิบหเดือนยี้ากันยาครับแล้วพอวันที่ยี หมอเรียกเข้าโอไอถามว่าเข้าไปทำไมติดเชื้ออสองนิ้วคุณหมอก็ก็เลยบอกผมว่าคุณลุงนิ้วคุณลุงก็ต้องตัดอีกสองนิ้วนะตอนนี้มันติดเชื้อจะตัดไหมผมบอกถ้ามันติดเชื้อก็ต้องตัดทิ้งแล้วครับเพราะว่าผมทําใจแล้วตัดก็ต้องตัดแผลไม่หายจนถึงขนาดพยาบาลนี่เขาจะมีสายยางขอโทษนะฮะเอาสายยางวางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีเป็นระบบสูญญาการัดลัต<ม>แล้วก็จะมีเครื่องดูด<ม>เป็นสายยางดูดน้ําเหลืองออกมานี่มผมจําได้เลยครั้งสุดท้ายที่ผมมองกับประมาณเนี่ยซซซีที่อ,ออกมาน้ําเหลืองนะฮะครับสามวันเปลี่ยนทีสามวันเปลี่ยนทีก่อนหน้านั้นก็มีนายแพทย์คนหนึ่งก็เป็นอาจารย์หมอนะฮะ<ม>เขาพูดก,กับผมคือ<ม>ตามความคิดของเขาเขาคิดว่า โดนตัดแน่ๆต้องตัดแน่ๆถ้าไม่ตัดก็คือปฏิหารแล้วถ้าคุณลุงไม่ตัดนี่ถ้าคุณลุงหายเองนี่ปฏิหารมากๆหนึ่งในร้อยผมยังไม่เคยเจอผมเป็นหมอมานานแล้วผมไม่เคยเจออัถพลครับสุธิประภาอ่าอยู่ชั้นมหนึ่งเห็นตอนที่ตาไปล้างแผลตอนที่เห็นรับก็แบบ เห็นแล้วรับไม่ได้ครับแบบมันสภาพเละมากครับก็รู้จักกับป้าเล็กเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่ามีลุงคนหนึ่งเขามาเช่าบ้านป้าอยู่เขาป่วยเป็นโรคเบาหวานก็เลยแนะนําว่ามีอาหารเสริมแบบเจลมันช่วยในเรื่องเบาหวานได้เขาบอกว่าไม่เชื่อหรอกใครเขาก็ว่าดีทั้งนั้นแหละเพราะว่าอยากขายของกันคนที่ขายของเนี่ย เป็นธรรมชาติคนขายของจะต้องบอกว่าของดีทุกอย่างของตัวเองดีตลอดยกมอเตอร์ไซค์ให้เอาไปเลยขอให้เอาไออูมิเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยเอามาให้ผมแล้วเอามอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยเอาไปเลยก็เลยเอาเอาอูมิมาให้ให้ลุงเขากินแล้วก็แนะนําว่าวันแรกก็คือวันที่แปดมาเจอก็ให้แกกินไปก่อนสามซองก็ครบสามวันหนูก็เลยโทรมาถามว่าลุงกินแล้วอาการเป็นยังไงลุงก็เลยตอบว่า อาการที่เวียนศีรษะอาเจียนบ่อยๆเนี่ยคือมันที่มืดเอหน้ามืดเนี่ยบ่อยๆเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยเข้าห้องน้ําเยอะแล้วพอวันวันที่ห้าที่แกกินเนี่ยก็เลยโทรมาอีกว่าลุงเป็นยังไงบ้างมันดีขึ้นบ้างไหมแกก็เลยบอกว่าไปที่โรงพยาบาลน่ะมีแตะคนก็ถามว่าเนื้อเนื้อแดงๆมันเริ่มขึ้นมาแล้วตรงเนี้ยฮะมันจะนมันแบบเป็น อันนี้เลยอะพี่เป็นแอ่งกระทะลงไปเลยอะคือถ้าจะขึ้นมาข้างบนอะติดเชื้อเนี่ยเนื้อภูขึ้นมาแล้วตรงนี้มันจะเป็นเนื้อเดียวกันละตรงนี้ตอนแรกมาถึงตรงนี้นะครับลลครับตอนแรกถึงตรงนี้ครับตอนนี้เนี่ยเริ่มไล่ขึ้นมาแล้วอันนี้ก็เริ่มเข้ามาหากันแล้วตอนแรกแผลจะกว้างแหกออกดูในรูปว่าน้องมาดนั้น่ะจะแหกออกอันนี่มันเริ่มขึ้นมาละเริ่มเข้ามา ไอ้ตรงนี้ผมไม่ซีเรียสแล้วเพราะว่าหมอก็บอกแล้วเดี๋ยวตรงนี้มันพอเนื้อมันแน่นมากๆก็จะเลมทิ้งโอ้โหดีใจอย่างกับเหมือนได้แก้วเลยดีใจมากครับเพราะว่าขาเราเองอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ไปไหนผมไม่สนใจใครผมตาตาผมเองได้ชึ่งเดียวติดชึ่งเดียวติดโดยที่ว่าแผลมันหายมันมันเริ่มดีขึ้นเยอะแล้วนะฮะรู้สึกว่าประทับใจมันมันมันเห็นผลแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ก่อนหน้านี้เคยเห็นแต่ในรูปภาพว่ากินอูมิแล้วไม่ต้องโดนตัดนิ้วคือมันก็เห็นแค่ในรูปแล้วทีนี้พอตัวเองว่ามาเจอจริงๆแล้วก็เจอคนเป็นๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ว่ามันใช้แล้วมันเห็นผลแล้วก็มันดีจริงๆอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจะทำธุรกิจได้แบบคือพูดได้เต็มปากทุกที่อะค่ะ มั่นใจร้อยเปอร์เนะคะมันมันช่วยทำให้ชีวิตคนเราอ่ะดีขึ้นจริงๆผมยอมรับครับว่า <c oughs> ดีจริงๆครับผมกินสีเขียวอูมิครับผมเชื่อครับ <c oughs> ว่าดีจริงๆ